ท่านนะครับแนะนำตัวก่อนครับเริ่มจากเจมส์เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อเจมส์นะครับ JamesPrescott นะครับผม
ครับครับครับ
สวัสดีครับกาดนะครับ KadPloysupa ครับ
ครับ
สวัสดีครับแฟมนะครับ FamThanuphat ครับ
นะครับ
สวัสดีครับแมทธิวนะครับเดวิดแมทธิวโรเบิร์ตครับ
ครับอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับ Love Alert ของเราเจมส์ก่อนเลยครับ character หรือแบบอยากจะไป character ของเราเป็นอะไรเรื่องราวที่เราแบบจะได้สนุกกันเป็นยังไงครับ
โอเคนะครับก็อย่างแรกเลยเจมส์เนี่ยรับบทเป็นจิมมี่นะครับถือว่าเป็นน้องเล็กของเรื่องแล้วกัน
อ่ะ อืม
เป็นเขาเรียกไงเป็นนักศึกษาที่เป็นดาวของนักเอ้ยเขาเรียกไงนะดาวคณะ
ดาวของ ดาวคณะ
ดาวคณะเดือน
เดือนคณะ
เออเดือนคณะ
คณะ
เออเดือน
ใช่
ดาวไม่ได้ <laughs> เป็นเดือนคณะครับก็คือจะมีความฮอต แล้วก็มีความเจ้าชู้เจ้าเล่ห์แต่ว่าเขาจะมีความที่แบบ เขา มีความที่เขาต้องการอะไรแล้วเขาอยากได้อะคือเขาต้องได้อะ
อืม อืม
เขาจะสู้เพื่อสิ่งนั้นนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่
อืม
อ่อนไหวง่ายแล้วก็รักรักมากก็เจ็บมากนะฮะ
อ๋อ
ใช่
มันยากง่ายยังไงไหมครับกับ character นี้ครับเจมส์
จริงๆ character นี้ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่าตัวจิมมี่เองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกไงดีเป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาเยอะมาก
อืม
เป็นคนที่เขาเรียกไงดี energy เยอะเรื่องของทางอารมณ์เนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้ากับตัวเจมส์เนี่ยถ้าเห็นอย่างข้างนอกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยจะมีความยากตรงนี้เป็น challenge อย่างหนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวตนของเราที่แบบ ให้มันสูงสูงกว่าตัวตนที่เราเป็นมันเลยยากฮะ
อืมก็แสดงว่าเราก็ต้องไปศึกษาในตัวละครนี้เยอะเหมือนกันจากตัวของเจมส์
เยอะครับทำการบ้านค่อนข้างหนักเลยครับผมไปดูแบบพวกซีนอารมณ์เยอะอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าจะเป็น
อืม
อะไรอ่ะ
อีกแบบหนึ่งจากเรื่องที่แล้วอะใช่ฮะอีกเรื่องที่แล้วจะมีความแบบเขาเรียกเกรงขามใช่ปะ
จากเรื่องที่แล้วใช่ไหม อืม
อืม
<laughs> เกรงขามใช่
ใช่
แล้วมันก็
แล้วเรื่องนี้กลาย
เปล่าวะ
เลือกใช้คำ
เป็นเรื่องนี้จะมาแบบมีความสดใสมากขึ้นใช่ฮะก็เป็นอีก
ครับอืม
character หนึ่งเลย
เกรียงครามครับ
เออ เราจะได้เห็นอะไรในตัวแบบเออเราไม่เคยเห็นจากเรื่องนี้ Love Alert สำหรับตัวของเจมส์
จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นอารมณ์ล้วนๆเลยครับผมใช่ทั้งอารมณ์แบบโกรธโมโหเสียใจมีมาหมดเลยครับครบรส
ความ อืม อืม อืมต้องบิวหรือทำอะไรมันยากไหมในเรื่องของการแสดงที่ต้อง
ยากครับยากช่วงแรกๆครับผมเพราะว่าด้วยการที่เราไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนที่มันแบบเป็นอารมณ์
บิวกับอารมณ์ อืม
ล้วนๆนะฮะ
ครับ
ก็เลยจะมีความแบบ challenge มากตอนแรกที่แบบจะต้องบิวขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยต้องขอบคุณพี่กาดมากที่เขาช่วยแบบ ช่วยปูเรื่องหรือว่าแบบทำการบ้านให้เราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยน้อง
อืม
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยทำ
เฮ้ย
ฮะ
ทำทำ
ไม่ผมไม่ถามหรอก
คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อ๋อ
ทำไปก่อนทำทำ
เออ
เออผมไม่มานั่งถามหน้าเซตอะไร
อ๋อทำ
เ
อย่างงี้โอ้โห
พูดดี
ออ
เขาพูดดีเลย
เขาเทรนอยู่
จริงๆจริงๆครับคือ
ใช่ใช่
เออ
ว่าผมรู้สึกว่าการที่เล่นซีลมเนี่ยมันต้องเข้าใจเนื้อเรื่องแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคู่มากที่จะทำให้เราแบบconnect
เนาะ อืม
กับเรื่องราวของตัวละครแล้วก็ ตัวนักแสดงเองใช่ฮะ
อืมอ่ะเขาโปรยมาแล้วครับคุณ
ครับผม
กาดครับของคุณ
กาด รับบทเป็นโตครับผมในเรื่องนี้ก็เป็นพี่ใหญ่สุดของเรื่องครับผมเพราะว่าเป็นพี่ชายของเต๋ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ตัว character ของโตนะครับผมก็เป็นคนที่ยังไงอะเหมือนมี feel แม่อยู่ในตัวเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องดูแลน้องมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายแต่มีความใจแข็งอยู่ในระดับหนึ่ง และยังเป็นคนที่อ่อนต่อโลกเรื่องความรักมากๆด้วยคือ
อ๋อ
พร้อมจะโดนหลอกเสมอครับผมคนนี้เลยต้องมีคนมาคอยห้ามคอยเตือนคอยสแกนเสมอ
ก็ อืม
ใช่ครับผม
มันยากง่ายยังไงครับกับ character ตัวนี้ที่เรา
สำหรับผมนี่คือยากมากเลยเพราะว่าตัว character ของผมเองนะของกาดเองกับตัว character ของโตคือแตกต่างกันมากๆเลยอะคือโตเขาเป็นคนแบบ
ของต่างกันอืม
คนดีที่แบบอ่อนหวานแล้วก็โทนเขียวมากๆอะส่วนกาดนี่คือจะออกแนว
เอ้า ตัวจริง
แล้วคน
กวนๆแสบๆไง
อืม
ซึ่งมันเลยต้องปรับตัวเราออกไปค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันแต่ตัวของโตเองมันมีเสน่ห์ในความที่เขาเป็นคนอ่อนโยนแบบนั้นเป็นคนอบอุ่นแบบนั้นนะ
ปรับ อืม อืม
เลย เราเลยเอาบางส่วนของเรามาใส่ได้
เฮ้ยตัวจริงก็
อืม
นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหมเอ
อุ่น
<laughs> นิด
อ
ตัวจริงก็
เดียว
ความยากง่ายอะไรตรงเนี้ยบทเนี้ยมันอยู่ที่ตรงไหนครับว่าเราต้องปรับอารมณ์อะไรเยอะไหม
อุ่น
ผมว่าความยากของมันความท้าทายของมันนะอยู่ที่ตรงอารมณ์พวกซีนของดราม่า
คุณกาหรือว่าไงครับ อืม ดราม่า
อืม
หรือแบบแม้แต่การที่คุยกับน้องชายอย่างนี้มันก็จะต้องมีความแบบแววตามันต้องออกว่าเรารู้สึกไงกับน้องชายจริงๆเพราะเวลาที่มองน้องมองจิมมี่คือจะต้องแตกต่างกันน้ำเสียงที่ใช้พูดก็แตกต่างกัน
อืม อืม อืมแต่เราก็คือเล่นได้โอเคเลยเพราะว่ามันมีแบบอะไรมาแล้วเกี่ยวกับบทประมาณนี้
ใช่ จริงๆจริงๆถามว่าโอเคไหมก็ต้องอยากให้คนดูเป็นคนตัดสินมากกว่านะครับผมแต่ในส่วนตัวผมเองอะทำเต็มที่มากๆพวกเราคือทำเต็มที่กันมากๆเลยและยอมรับตรงๆว่ามันก็ท้าทายพวกเราจริงๆครับกับบทเรื่องนี้
หรือว่ามันต้องปรับ อืม ครับ อืม อืม อืม
อืม
แน่นอนฉากเลยเนาะเวลาแบบซีรีส์วายหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีแบบ NC หรือความจิ้นความฟินเรามีอะไรอยากจะแบบ spoil ไหมว่าเออเนี่ยแหละต้องมาดูเรื่องนี้นะมันมีให้คุณเห็นแน่นอนหลายคนแบบตั้งหน้าตั้งตาหรือเฝ้ารอคอยอ่ะลูก
อืม เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
เออ
มีแน่นอนครับผม ในเรื่องที่ผ่านมาเรื่องครั้งก่อนนะครับก็มีประมาณนึงรอบนี้ก็คือ
อ่า
advance ขึ้นกว่าเดิม
กว่าเดิมเออมันถึงเป็นขั้น
ใช่ครับผม
NC หรือไปอย่างอื่นไปเลยไหมหรือว่าถ้าที่พี่เห็นเปิดมาก็คือเป็นแล้วนะคือแบบปึ้งจึ้งจึ้งช็อก
ก็ยังเป็น NC อยู่
เปิดมาก็มีแล้วอ่ะพูดเลยว่า
ช็อกช็อกกันนะเออนะเออ
ก็
มีตั้งแต่ EP แรกเลย
เพียงแต่เลยนะ
ใช่ครับเปิด
เปิดมาก็คือไปแล้วนะ
มามีเลยก็คือเปิดมาขายเลยว่าแบบเอ้ย
เออ ใช่
เนื้อเรื่องมันต้องแบบอ่ะมันเริ่มมาอย่างนี้แล้วอะ
ใช่ อ่า
แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงอะ
เอออันนี้คือมันมีติ้งแบบว่าเขาเรียกว่าตัวเปิดไว้แล้วไหมว่าเออคุณต้องไม่พลาดเลยสักตอนนะในการที่จะดูเพราะคุณแบบโอ้มาขนาดนี้แล้วอะ
อ่ะคือบาง
อืม
มีแน่นอนคือ
ในเรื่องของ
EP
จริง
NC
แรกพูดถึง EP แรกเลยดีกว่า
อืมอืม
EP แรกของเราเนี่ยก็คือจะเป็นปูมาเลยดีกว่าว่าความสัมพันธ์ตัวละครเป็นยังไงแล้วก็แนะนำแต่ละตัวละครว่าความสัมพันธ์กับคนนี้คนนี้เป็นยังไงหรือว่า
อื ม
เขารู้จักกันมา
character
character ของแต่ละตัวว่า background เขาเป็นยังไงคือจะปูมาทั้งหมดใน EP 1
อืม
เราจะได้เห็นความแบบเขาเรียกไงคาราคาซังระหว่าง
ใช่ครับผม
ก็เออ
คำศัพท์ใหม่นะฮะ
คำศัพท์ใหม่อีกแล้ว
แล้วค่ะเออคาราคาซังแล้วสุดท้ายมันปลอมอะไรมันต้องปลดปล่อยอะไรออกไปไหมมัน
คำศัพท์ใหม่อีกแล้วนะฮะ
มีแน่นอนมีแน่นอนครับมันก็จะค่อยๆปลดในเนื้อเรื่องนะครับว่าแบบเอ้ยทำไมจู่ๆคนนี้กลายเป็นแบบเอ้ย
ไม่ จะไม่ใช่ไหมเออ ในแต่ละเรื่อง อืม
จากที่แบบร้ายมากทำไมจู่ๆตอนนี้เขาทิ้งดิ่งหรือว่าคนนี้
เออ
เอ้าทำไมจู่ๆเขาไปรักกันอะไรอย่างงี้มันจะมีมาหมดเลย้ฮะใช่ฮะ
โอ มันจะมีปมตรงนี้อ่ะ
ครับก็แฟมรับบทเป็นปลายฟ้านะครับส่วน
น้องครับต่อเลยครับ
character ของปลายฟ้าก็จะมีความเป็นคนที่ตรงไปตรงมาครับ
อืม
เป็นคนที่ชัดเจนเรื่องความรักมากๆไม่ชอบให้ คนอื่นมองตัวเองว่าไม่มีค่าในความรักอะไรเงี้ยถ้าเจออย่างนั้นคือตัวเองจะ
อืม
fade ออกมาเลย
อืม
แล้วเป็นคนที่ เลือกใครจะเลือกคนนั้นเลยทันทีใช่แบบเป็นคนชัดเจน
อืมเหมือนตรงไหมดูท่าทางการพูดของเราเหมือนตรงกับ
ครับ ตรงนะครับ
ใช่ไหมอืม
ค่อนข้างที่จะตรงกับ character แฟมแต่ว่าจะต่างกันตรงที่แบบว่าตัวใบฟ้า จะมีความที่นิ่งกว่าแฟม
อืม
มีความเจ้าเล่ห์มากกว่า
อืม
มีความที่วางแผนมากกว่าของแฟมเป็นคนจะมีความแบบกวนกวนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม มันต้องปรับหรืออะไรไหมครับลูกยากง่ายอะไรยังไงกับ
ยากอยู่ครับสำหรับตัวแฟมรู้สึกว่ายากอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไป
อืม
ก็ต้องทำการบ้านว่าเออถ้าสมมุติว่า character ของตัวใบฟ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เราจะไปสามารถมองใครได้บ้างว่าแบบคนรอบตัวเราอะ
อ๋อ
ว่าที่พอจะเป็นแบบสามารถแบบมอง กิริยาท่าทางเขาบุคลิกเขาว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยลองมาปรับใช้ดู
อืม
ใช่ครับครึ่งครึ่ง
แล้วเราจะมีวิธีแบบโปรยเสน่ห์อะไรยังไงไหมดูทางแบบเออเราไหมเออเออ
มีครับมี ก็ต้องแพรวพราวออกมาแววตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออ
ทางแววตาแววตานี่ต้องชัดมากๆว่าเฮ้ย ว่าชอบนะหรือว่าแบบ
อ๋อ
จองคนนี้แล้วนะอะไรเงี้ยคือจะเอาคนนี้
เออ อ่าไหนลอง test ดูซิถ้าสมมติพูดกับคนคนนั้นเอามันต้องมีนะเผื่อ
<laughs>
อ้าว
เอา
เอาแฟน
ใช่
ต้องมีดิ
คลับดูอยู่ที่เราแบบ
เออสายตาเป็นแบบ
คุณต้องโปรยเสน่ห์ดึงดูด
ได้เลย
ไหนอ่ะ
แฟนคลับเข้ามาดูซีรีส์ Love Alert นะครับ
ได้เลยครับ
อืม
เออ
อันนี้มอง
นี่มองรวมเลยมองเลย
ได้ครับ
มองทุกกล้องเลย
มองทุกกล้องเลยเออทุกคนตรงนี้อยู่
ครับแค่มองเดียวนะ <laughs> หรือว่า
เออโอเคโอเค
พูดด้วย
นี่ชี้ไปทีละกล้องเลยทีละ
พูดก็ได้
พูดก็ได้
กล้องทีละกล้อง
ชี้เลยชี้
ชี้ไปทีละกล้องเลย
อ่ะ
โอเค
แฟมอย่าทำหน้ากวนแฟมทำด
ยัง
เดี๋ยวเฟีนคุณ
ๆอ๋อ
ยัง
ก็แหม
ยังไง
นะเออ แล้วมีอะไรสักพูดสักหนึ่งประโยคไหมเพื่อดึงดูดแบบว่าเออนะ แฟนคลับ FC คุณ
โอเคได้ครับ
อ่ะ
เราแซบนะ ลองเปล่า <laughs> อาจจะยัง
เอ
<laughs> ประมาณนี้ครับประมาณไปรอดูในซีรีส์ก็ได้ครับ
อ ครับผมอ่ะน้องครับต่อไปเลยครับ
ครับ
แม่ชอบ
เขินเลย
แมทธิวนะฮะรับบท
แม่ชอบ
จริงเลย
เออ เออ
ครับแมทธิวนะฮะรับบทเป็นเต๋หรือว่าซือเต๋ก็คือน้องชายเด็กสุดของเรื่อง
อืม
ครับก็จะเป็นน้องชายของพี่โต
อืม
เต๋เนี่ยจะมีความ เรียกว่าผ่อนคลายแล้วกันของเรื่องเป็นตัวผ่อนคลายเรื่องเพราะมันจะมีความเครียด ของตัวละครหลากหลายนะครับแต่ละคนก็จะมีความเครียดของเขาแต่ว่าเตะเหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบ พยายามแบบ มองโลกในแง่สดใส โลกคือแบบเป็นอะไรสิ่งที่แบบ
อืม
เออสิ่งใช่ประมาณนั้น
อ่าฮะ get ครับ
ไอ้นี่เหมือนมัน มีตัวจริงหรือใน character มันเราก็ดูแบบว่าสดใสอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่มีความคล้ายนะมีความ
หรือว่าต้องปรับเออ
หรอ
คล้ายอืม
มีความคล้ายเนาะ
คล้ายหรอ ก็มีความคล้ายนิดนึงครับ
มีความคล้าย
อืม
แต่จริงๆ
ใช่
ถ้าตัวผมอะผมเป็น introvert มากๆแต่ว่าคือเต๋เหมือนกับเขาจะเป็นคนที่
อื ม
Extrovert มาก
extrovert
extrovert สุด
เออเออ
ใช่
ๆ
โห
ครับ
ใช่แบบชอบเล่นชอบเข้าหาคนชอบอะไรแล้วรักใครก็คือรักมากๆรักทั้ง
อืม
ใช่
พี่รักทั้งเพื่อน
อืม
ใช่ครับ
อืมมันยากง่ายหรือต้องปรับอะไรไหมครับกับบทนี้ character ที่ เราต้องมาเล่น
จริงๆก็คือผมเป็นคนชอบยิ้มอยู่แล้วแล้วผู้กำกับก็ขอให้เหมือนกับว่าอ่ะขอเอา ตรงนี้ของแมทอะเข้ามาในตัวละครของเต๋ด้วยก็อยากให้เต๋เป็นคนที่ค่อนข้างสดใสเห็นแล้วแบบเออน่ารักดีอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ อืม อืมคิดว่าเสน่ห์ของตัวละครตัวเนี้ยคืออะไรครับ มันอยู่ที่ตรงไหนกัน
ผมคิดว่าอยู่ที่ รอยยิ้มแล้วก็ความขี้อ้อน ของตัวละคร ครับ
อืม ลองยิ้มแล้วก็อ้อนพร้อมกันเลยได้ไหมมันเป็นไปได้เลย อืม เออ
เอ่อ
ยิงแล้วก็ออนพร้อมกัน
ทำหน้าบึ้งก่อนทำหน้าบึ้งก่อนแล้วค่อยยิ้มอ่ะบึ้งก่อนบึ้งก่อนบึ้งก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนะเฮ้ยบึ้งเกินอ่ะ
ทำหน้าบึ้งก่อน อืม เออแล้วก็ยิ้มอ่ะ เออโลกสดใสเลยเนาะพอยิ้มเนาะเออตะกี้หน้าบึ้งนี่ดูเครียดไปเลยแล้วพอยิ้มเออจะดีเนาะเออ
เอ อ จะได้เห็นความต่างอะ
เออคือนี่ ให้มันต่างใช่ไหมเรารู้ไหมว่าเออเรามีเสน่ห์ตรงที่แบบรอยยิ้มที่จะดึงแบบแฟนคลับเข้ามาในดูไอ้นี้ของเราได้
เห็นความต่างแล้ว
ครับก็ นั่นแหละครับก็ฝากตัวละครเต๋ด้วยเพราะว่าเต๋เป็นตัวละครที่
เออ
ก็น่ารักแหละเนาะ
เอ
อืม
น่ารักไหมครับ
น่ารักน่ารัก
น่ารักครับ
เออน่ารักน่ารัก
อ
น่ารักจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าพี่เจมส์เออ
ไหนเจมส์ทำหน้าน่ารักให้ดูหน่อย
เจมส์น่ารักหน่อยสิเอออืม
เนี่ยน่ารักเหรอ
อย่างเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบความพิเศษหรือ special หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมใครอยากจะ spoil หน่อยไหมว่าเออต้องไม่พลาดเลยนะตั้งแต่ EP 1จนถึง EP จบเลยครับ
จริงๆความ special ของมันนะครับสำหรับใครที่แบบว่ารอติดตามคู่ของพวก
พี่ดา อืม
อืม
เราอยู่อ่ะมันจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนการอัปเกรดของพวกเราไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่า
อืม
อืม
ด้วยบทที่มันยากขึ้นแล้วก็ต้องทำการบ้านกันมากขึ้น
อืม
อืม
พวกเราเลยแบบตั้งใจกันมากๆแล้วก็พยายามกันมากๆหลายๆ ฉากหลายๆซีนก็คือเจมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรก
ครั้งแรก
แทบจะทั้งหมดเลยก็คือแบบท้าทายน้องมากๆ
จริงฮะ มาก
อืม
ใช่ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกัน
อืม
ใช่ฮะและในนั้น ซีนที่มันอยากจะให้รอดูก็คงจะเป็นช่วงกลางของเรื่อง EP แบบกลางๆของเรื่องนะครับผม
กลางๆของเรื่อง
อืม
เป็นช่วงแบบจุด พลิกผัน
อืม
ของตัวละครทั้ง
ครับ
เฮ้ยแต่จริงๆ
4 ตัวเลยครับ
อืม
คือต้องบอกคนดูว่าห้ามพลาด แต่ละ EP เลยอะเนาะทุก
แต่ละ EP เหรอ
EP
อืม
ใช่
คือสำคัญมากๆ
อืม
เหมือนแบบสมมติ EP 1เนี่ย
ครับ
เราจะปูเรื่องให้เลยว่า
มันมีอ่าฮะ
ความสัมพันธ์ของทั้ง 4คนนี้เป็นยังไง หรือว่า
อืม
เอ้ยทำไม character ของจิมมี่เป็นยังไง
มีปมประเด็นอะไรอืม
character พี่โตเป็นยังไง character ปลายฟ้าเป็นยังไง
อืม
คือทุกคนก็จะเห็นชัดเจนเลย
อืม
แล้วแบบ
ใช่
พอไป EP 2แล้วมันก็จะเริ่มมีอะไรเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่ง
อืม
ถ้าพลาด EP 1ก็คือ เสียดายเสียดาย
ใช่
อืมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
ใช่เอออ่ะแล้วแบบความจิ้นฟินของคู่คุณหรือของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างเอ่ย
โอ้จริงๆแล้ว
แน่นอนมันต้องเสริมเนาะเป็นซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ใช่ครับ
อืมจริง
มีให้คนแบบว่าเออ
ใช่ใช่จริงๆแล้ว
ในเทรน X นะคุณต้องขึ้นเทรน X นะอืม
ได้ครับ
ฝากปั่นด้วยนะ
ฝากแฟนๆด้วยครับผมฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับคู่พวกผมสองคนก็
ใช่ เอออ่ะ spoil มาเลยลูก
เป็นคู่ที่ค่อนข้างน่ารักเหมือนกัน
ครับ
แต่ช่วงแรกๆอาจจะ ยังไม่น่ารักมากแต่ช่วงกลางค่อนข้างที่จะน่ารักเลยเพราะว่า
อืม
ก็เป็นคนที่ เปิดเผยเพราะด้วยตัวไฟฟ้าเป็นคนชอบเปิดเผยอยู่แล้วว่าเอ้ยรักคนเนี้ยชอบคนนี้ก็เปิดไปเลยไม่มีอะไรต้องกลัวไม่ต้องกังวลแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
อืม
เขาเป็นไทป์หมาเด็กเราเป็นรุ่นพี่ไง
อ๋อ
เราเป็นรุ่นพี่ก็เลยจะมีความแบบน่ารัก เรามีความ bossy อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
น่ารักครับ บอกได้เลยคู่นี้น่ารัก
ใช่
อืม คู่นี้ก็คือ
ครับผม
น่ารักไหม
น่ารักไหม
<laughs> คู่
น่า
จ้า
เราแบบเปรียบ
หรือว่าแบบ
เป็นเหมือน
แซ่บ
เป็นเหมือนพริกอะครับพี่
น้ำกับไฟ เป็นพริก
อืม
เป็นพริกครับพี่เพราะว่า
หมายถึงแซบ
ไม่ฮะ
เผ็ด
<laughs> เจ็บปวดรวดร้าว
เจ็บปวดโอ้โห
แต่ว่ามียังพอมีความแบบว่าเรียกว่าไง
มีมุมที่
เออมันมีแบบความแบบสีสันอะมีสีสันมีความน่ารักอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่า
ผมว่ามันถ้าอธิบายง่ายอ่ะมันมีความหงุดหงิดอ่ะกับคู่เนี้ยแต่มันก็เป็นสีสันของคู่นี้นะมันเป็นมิติของ
อืม
ใช่
คู่เนี้ยว่าแบบเอ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้อ่ะทำไมทำอย่างนี้ใส่กันอ่ะเอ้าทำไมตอนอยู่ต่อหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีความเอ๊ะอะไรตรงนี้ใช่ฮะ
อืม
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 แบบว่าความที่แบบคนดูต้องไม่พลาดเลยสักตอนมันจะอยู่ที่อะไรตรงไหน
อ่ะ
จริงๆก็ในเรื่องเลยครับผมในแต่ละ
ครับ
EP อ่ะจริงๆมันจะบอกไว้เลยว่าเพราะอะไรมันถึงแบบได้แบบ
ได้แบบ
เออไปชอบเขานะหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ตัวละครมันมีความคิด
อืม อืม
ที่เปลี่ยนไป
อืม
ในแต่ละ EP จะค่อยๆแทรกทีละนิดครับผมแล้วค่อยไปแบบเหมือนรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ไประเบิดทีเดียว
อืม
อืม
อืมแต่นอกจากแบบจิ้นฟินใสๆก็ยังมีแบบ part ของดราม่าของอันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมด
ใช่ครับ
เออ
ราม่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนกันครับผม
อืม อืมเรายังไงบ้างกับ part ของดราม่าอะไรเงี้ยครับ มันต้อง
ก็ท้าทายดีนะครับสำหรับเราทั้งคู่เลยครับ
ท้าทายมาก
ครับ
ผมเพราะว่าดราม่านี่ตกมาทางฝั่งเราซะเยอะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะต้องทำการบ้านเยอะ
อืม
อืม
มากครับผมเพราะว่าต้องเข้าใจ ในความรู้สึกของตัวเขาเองด้วย
อืมอืม
เยอะ เพราะว่าเขาเป็นถ้าตัวโตเองเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายมากๆใช่แล้วใน
อืม อืม
แต่ละวันที่ถ่ายนี่คือแบบโห ต้องสวิชอารมณ์แบบเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเศร้าร้องไห้เสร็จแล้วก็ไปรักกันแล้วก็วนกลับมาต่อแบบวนอย่างนี้ทั้งวัน
อืม อืม เออ
ใช่ฮะเลย
มันต้องสวิตช์อารมณ์ความสวิตช์ของเรามันต้องไงมัน part เออที่ไปดูมันต้องแบบเออบางทีต้องขึ้นแบบหูสุดเลยเนาะแบบ
อืม ใช่ครับใช่มันมีหลากหลายมากครับมีเลเวลของความเศร้าเยอะมากๆที่เราต้องแบบว่าจัดการและในบางซีนที่เราไม่ได้เศร้าแต่เราก็ยังต้องพกความอึดอัดใจไว้ตลอดในทุก
อะไรของ
อืม
ซีนเลยมันจะค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆครับแววตาความอึดอัดก็ต้องลองรอดูครับผมในแต่ละ
ครับ รอดู
EP ว่ามันจะอึดอัดเพิ่มไปทีละเลเวลเลเวลเลเวลในแต่ละ EP
อืมอ่ะคู่นี้ มีไหมครับกับดราม่าหรือความแบบ
จริงๆแล้วคู่เรา
มัน
ดราม่าไม่ค่อยมีมีแต่ไปปลอบเขามากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าเขาโดนกระทำเอ้ยกระทำตลอด
กระทำ
ปลอบหรือซ้ำเติม
เออ
มีซ้ำเติมบ้างเพราะว่าเตือนแล้วไม่ฟัง
อ่า
มีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับนะ
อ๋อ อ๋อนี่ต้องเป็นกิมมิกอันนี้เออ
ใช่
อืม
นะครับประมาณนั้นคู่
แต่มันจะมีดราม่าระหว่างผมกับเพื่อนสนิท
ใช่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 
ค่อนข้างหนักอยู่ครับ เหมือนกับว่าอ่ะเขาเป็นเพื่อนเราแล้วแต่ว่ายังไปหักหลังเราอีก
อืม อืม
อืม
เฮ้ยคุณหรือเปล่าที่หักหลัง
อะไรประมาณนี้
นี่คือ
ผม
เฮ้ยคุณนั่นแหละ
เขาบอกว่าเนี่ย
spoil แล้วเนี่ย
จะหมดแล้วเนี่ย
spoil เนี่ย
อ้าว
อ๋อทั้งเรื่องเลย
จะหมดเรื่องแล้ว
<laughs> ไม่ spoil คือมันมีเยอะกว่านี้ไงแค่มีแบบน้ำจิ้ม
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
อันนี้
ใช่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มน้ำ
เออน้ำ
นิด
จิ้ม
จิ้ม
เดียว
น้ำจิ้มแต่หน้า PR ผมไม่เปลี่ยนเลยนะ
<laughs>
<laughs> เออแล้วนอกจากนี้จะมีเพลงด้วยใช่ไหมครับ
มีครับผม
มีฮะมี
เออยังไงบ้างพูดถึงเพลงหน่อยครับ
ใช่ครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกเราทั้ง4คนนะครับร่วมกันร้องเพลงนี้ครับผม
อืม
ครับ
แล้วเพลงนี้ก็ได้ปล่อยไปแล้วใน trailer ด้วยนะครับผมได้ฟังกัน
ครับ
ใช่ครับ
หรือยังฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้ว
ฟังมาแล้วนิดนึง
ทำอะไรนิด
ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยว
ครับ
นึง
เพลงเต็มไม่รู้ว่า
ก็รอฮะรอ
แล้วเข้าใน teaser
ก็ต้องรอติดตามว่าปล่อยเมื่อไหร่
เออ
จริงๆวันนี้ก็อาจจะได้ยินแล้ว
ได้ยินอยู่แล้ว
ได้ยินอยู่
ได้ยิน
เพราะวันนี้เรา on
แล้วฮะ
อยู่แล้วใช่
แล้วไง
ได้ยินอยู่แล้ววันนี้เรา on
วันนี้ on แล้วต้องได้ยินแล้ว
เอออืม
วันนี้เรา on ได้ยินอยู่แล้ว
อืม
ใช่ก็ฝากติดตามเพลงด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็รอ ไทม์ไลน์ดีๆเพื่อจะปล่อยอยู่
เนาะ
ใช่
แต่ความหมายของเพลงอ่ะผมว่าค่อนข้างตรง
อืม
ใช่
ตรงอ่ะ
ใช่ไหม
ตามชื่อเรื่องเลย
ตรงเลย
ใช่ฮะ
ครับผม
อืม
เตือนดีๆแล้วนะ
แต่ทำไมไม่ฟัง
ไม่ฟัง
แน่
เออไม่ฟังกันเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ใช่ครับแบบไม่ฟังเลยเตือนดีๆแล้วนะ
ใช่ เป็น
ใช่
จะให้พูดอีกเหรอ
เพลงซ้ำเติมโต
ใช่
แล้วพอมันต้องมาแบบแสดงด้วยร้องเพลงด้วยเรายังไงบ้างครับ
โอ้
เนาะเพลงมันน่าจะเป็นอีก
รู้สึกว่า ใช่ครับแต่ว่าร้องเพลงส่วนใหญ่เราชอบร้องกันอยู่แล้ว
จริง
โอ
แก๊งเรา
้
คือพักเบรกนี่คือต้องเล่นกีตาร์แล้วต้องเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันตลอด
โอ้
แฟ้มคนเดียวหรือเปล่า
อืม
ไม่นะฮะก็เห็นร้องด้วยกันนะครับผม
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
จะมีนักร้องหลายสายฮะ
อันนี้แต่ละคนก็ มี part ในความแบบเป็นนักร้องด้วยเพื่อที่จะแบบเสิร์ฟอะไรให้แฟนคลับได้มาฟังเพลงในซีรีส์ของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ฝากไหมฝากหน่อยครับ ฝากติดตามซีรีส์ของเราฝากอะไรใครอยากจะแบบ spoil เพิ่มมากตรงนี้ต้องไม่พลาดนะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเริ่มจากเจมส์เลยครับไปทีละคน
ฝาก
ได้ฮะจริงๆก็อยากให้ทุกคนไปติดตามเรื่องนี้กันนะเพราะว่าส่วนตัวเจมส์เนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไม่ไกลตัว
ฝากเลย อืม อืม
อืม
พอมันไม่ไกลตัวเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้
เคยผ่านมาแล้วมีประสบการณ์
เคยผ่านมาแล้วใช่ครับมันเลย
อืม
อืม
อาจจะแบบ
หรือแบบคนรอบตัวเคยเจอ
ประสบการณ์ใกล้เคียง
ใช่มันจะได้คล้อย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ตามไปด้วยกัน
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
โอ้ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะครับ
จะได้แบบคล้อยตามไปด้วยกันอิน
ใกล้เคียงเลยอะ
เออ
ไปด้วยกันใช่ฮะในแต่ละฉาก
ครับ
ใช่ฮะ
ครับผมก็ฝากซี
มีอะไรไหม
พี่ดาว
รีส์ด้วยนะครับผม Love Alert นะครับมีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 15 ครับและดูย้อนหลังได้ที่ Viu ครับ
วิวครับและ inter fan
Inter fan นะครับดูได้ทาง
เป็นแฟนครับ
GagaOOLala ครับผม
เออ
ครับ
คืนนี้ EP แรกฝากด้วยนะครับ
อืมฝาก inter fan ไหมครับ
Inter Fan
อ่าใส่
inter fan เจมส์
So don't forget to check out our new series called Love Alert. You can check it out on
You can watch us on Channel 8, press 27, or you can also watch on Viu.
and also
And also, GagaOOLala.
กากาอูละ
We really want you guys to watch the film. We think, it's a series that you guys will love.
and we put a lot of hard work into it.
Yeah.
So don't forget to check it out. Thank you so much.
Yeah, check it out.
โอเค ขอบคุณคุณคร
<laughs>
<laughs> Check it out.
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ